สวัสดีครับ พบกับผมโอ๊ค เมืองยศไรเดอร์นะครับ วันนี้จะมารีวิว Mio อ่า สีชมพูนะครับ ดูชุดสีก่อนครับ ชุดสีมีรอยตามการใช้งานนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ผมสั่งมาใหม่แล้วนะครับ ท่อเดิม ไม่ควันนะครับคันนี้ เครื่องเดิมกองเดิมนะครับล้อเดิม เครื่องเดิมที่สวยนะครับ ชุดสี คันนี้เลขไมล์ สองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กิโล ณ วันที่แปดนะครับ กุมภา แฟริ่งอยู่ครบทั้งคันนะครับ เบาะเดิมไม่ขาดนะครับ อ่า คันนี้ได้เปลี่ยนแบตใหม่นะครับ ถังน้ำมันสวยๆนะครับ ดูระบบไฟครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา อ่า แต่ใช้งานได้นะครับ มาฟังเสียงสตาร์ทกันครับ อ๋อ ต้องกำเบรกด้านซ้ายนะครับ ไฟสูงไฟต่ำใช้งานได้นะครับ ระบบระบบเบรกหน้าหลังใช้งานได้นะ ฟังเสียงรอบเบิ้ลกันครับ คันนี้ มีเล่มนะครับทะเบียนชุดโอนครบนะครับภาษีขาดเกิน ถ้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โอ๊ค เมืองยศไรเดอร์นะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เจ็ด เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เจ็ด นะครับ จบการรีวิวขอบคุณครับ